สวัสดีค่ะ วันนี้ชูก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีแห่บุญบั้งไฟที่บ้านเหล่าล้อ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นงานบุญที่สำคัญของชาวอีสานนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นการบูชาพญาแถน เทพเจ้าแห่งฝนนะคะ เพื่อขอให้ฝนตกตามฤดูกาล เพื่อให้การทำนาและการดำรงชีวิตของชาวบ้านเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ วันนี้ก็มีช้างมาด้วยนะคะ ช้างมาตัวใหญ่มากเลยค่ะ มาร่วมในขบวนด้วยนะคะ ตามความเชื่อของชาวอีสานนะคะ มีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่ดูแลเรื่องฝนฟ้า หากหมู่บ้านใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟบูชาพญาแถนอาจจะไม่ดลบันดาลให้ฝนตก จึงมีตำนานประเพณีบุญบั้งไฟมีที่มาจากตำนานพื้นบ้าน เช่น เรื่องพญาคันคกและเรื่องผาแดงนางไอ่ ซึ่งกล่าวถึงการบูชาพญาแถนด้วยบั้งไฟนะคะ ขบวนมาแล้วค่ะ ช่วงเวลางานบุญบั้งไฟนะคะ มักจะจัดขึ้นในช่วงเดือน 6 ของทุกปีนะคะ พฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ ก่อนฤดูลงทำนากันนะคะ พิธีกรรมงานบุญบั้งไฟประกอบด้วยการแห่บั้งไฟอย่างที่เห็นนี้นะคะ จะตกแต่งอย่างสวยงามและจุดบั้งไฟขึ้นฟ้า เพื่อส่งสัญญาณให้พญาแถนรับทราบค่ะ จะเป็นงานบุญประจำปีเลยนะคะ ของทุกปีค่ะ จัดขึ้นเดือน 6 ค่ะ ความสำคัญนอกจากความเชื่อเรื่องการขอฝนแล้ว บุญบั้งไฟยังสะท้อนถึงความรักสามัคคีของคนในชุมชนและการต่อสู้กับสภาพแห้งแล้งของภาคอีสาน นี่ก็จะเป็นขบวนฟ้อนรำนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ความหลากหลายของประเพณีบุญบั้งไฟมีการจัดงานในหลายจังหวัดของภาคอีสานนะคะ โดยแต่ละที่จะมีเอกลักษณ์และรูปแบบที่แตกต่างกันไปของแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนะคะ งานบุญบั้งไฟมีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะ เป็นงานบุญบั้งไฟที่เน้นการแสดงบั้งไฟขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของชาวอำเภอศรีสมเด็จนะคะ บ้านเหล่าล้อก็ จัดขึ้นทุกปีนะคะ เป็นงานบุญบั้งไฟของท้องถิ่นนะคะ อีกหนึ่งงานบุญบั้งไฟที่น่าสนใจของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ ดูบรรยากาศชมบรรยากาศเรื่อยๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผาแดงนางไอ่มาแล้วจ้าผาแดงนางไอ่มาแล้ว ประเพณีบุญบั้งไฟ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ค่ะ แต่มีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับความเป็นมาของ ประเพณีบุญบั้งไฟในแง่ต่างๆนะคะ การจุดบั้งไฟอาจเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แสดงความเคารพ หรือส่งสัญญาณความภักดีไปยังพญาแถน ชาวอีสานจำนวนมากเชื่อว่าการจุดบั้งไฟเป็นการขอฝนจากพญาแถน ความเชื่อนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บั้งไฟ ใหญ่มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ ในวรรณกรรมอีสานยังมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือเรื่องพญาคันคก หรือคางคก พญาคันคกได้รบกับพญาแถนจนชนะแล้วให้พญาแถน บันดาลฝนลงมาตกในโลกมนุษย์ค่ะ นี่คือความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถ้ามวลมนุษย์จุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อใดพญาแถนก็จะสั่งฝนตกลงมายังโลกมนุษย์ นี่ก็จะเป็นขบวนเซิ้งนะคะ ขบวนลำเซิ้งค่ะ บุญบั้งไฟเป็นหนึ่งในฮีต 12 เดือนของชาวอีสาน นิยมทำกันในเดือน 6 หรือเดือน 7 อันเป็นช่วงฤดูเข้าสู่การทำนา ตกกล้าหว่านข้าว เพื่อเป็นการบูชาพญาแถนขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล เหมือนกับการแห่นางแมวของชาวภาคกลางนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานบุญบั้งไฟ 1 เป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ 2 เป็นการขอฝนนะคะ นี่คือประวัติคร่าวๆ ของประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ
ทะยานลงเวลา 290 วินาที ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องศรีสมเด็จพร้อมแล้ว 84 94 หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ